สวัสดีครับ กลับมาพบกับ aksononlearn กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับนักเรียนชั้นม .หก นะครับ ในวันนี้นะครับพบกับคุณครูนะครับ วันนี้ตอนที่ หนึ่ง การพัฒนาทักษะการอ่านนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่ง การอ่านวินิจสาร ทีนี้เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่า วินิจเนี่ยมันมีความหมายว่าอย่างไรนะครับ วินิจมีความหมายว่าตรวจตรานะครับ มีความหมายว่าพิจารณานั่นเองนะครับ การอ่านวินิจสารในวันนี้ที่เราจะคุยกันเนี่ยมีอยู่สองส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่งคือการอ่านแปลความตีความและขยายความนะครับ ในส่วนที่สองนะครับเป็นการอ่านเพื่อคาดคะเนเหตุการณ์และประเมินค่าครับ ทีนี้เรามาดูกันก่อนเนาะ การอ่านแปลความตีความและขยายความสำคัญมากๆนะครับ ออกข้อสอบออกข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยด้วย เป็นการอ่านที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันนะครับการอ่านแปลความเนี่ยคือการอ่านแปลเรื่องราวเดิม ให้เป็นคำพูดใหม่ หรือเป็นถ้อยคำใหม่นะครับ มีสี่ข้อด้วยกันนะครับ ข้อที่หนึ่งแปลคำศัพท์เฉพาะให้เป็นภาษาธรรมดา ข้อที่สองแปลข้อความเดิมที่เป็นสำนวนโวหาร ให้เป็นความใหม่ที่เข้าใจง่ายขึ้น ข้อที่สามครับแปลสำนวนสุภาษิต สี่ แปลความจากเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ต่างๆครับ ทีนี้การอ่านแปลความมีหลากหลายรูปแบบดังนี้ หนึ่งคือแปลคำศัพท์เฉพาะให้เป็นภาษาธรรมดา เช่น เสวยเนี่ยหมายถึงกินนะครับ บุปผาหมายถึงดอกไม้นะครับ ดอกฟ้าก็หมายถึงนางผู้สูงส่งนะครับ ต่อมาครับ แปลข้อความที่เป็นสำนวนโวหาร เช่น ผีแดงถล่มปืนใหญ่ยับ ห้าต่อหนึ่ง หมายถึงทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับชนะทีมอาร์เซนอลอย่างขาดลอยด้วยคะแนน ห้าต่อหนึ่ง ประตู ทีนี้แปลสำนวนสุภาษิตครับ เช่น ธัมโมหเว รักขติ ธรรมจารี แปลความได้ว่า ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมนะครับ หรือจะเป็นการแปลความจากเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ต่างๆ เช่น ดูที่คุณครูกำลังวงนี้นะครับอ่าสัญลักษณ์นี้นะครับหมายถึงผู้หญิงนะครับ สัญลักษณ์นี้นะครับ เครื่องหมายนี้หมายถึงผู้ชาย หรือสุดท้ายครับ เท่ากับนั่นเองนะครับ ต่อไปมีควิสนะครับลองอ่านแปลความนะครับแปลความข้อความต่อไปนี้เนาะ กระทิงดุถล่มคอสตาริกาอ่าเราต้องมาแตะแปลความนะครับว่ากระทิงดุเนี่ยมันคืออะไรเนาะมันมีความหมายถึงใครกระทิงนะครับในที่นี้มีความหมายถึงทีมชาติ ทีมชาติอะไรครับทีมชาติสเปนนั่นเองนะครับนี่คือการอ่านแปลความครับแปลความตรงๆแค่นี้ครับแปลความหมายของมันนะครับโควิดรอบนี้ฉันเกมเกมเนี่ยจริงๆความหมายของมันเนี่ยคือการละเล่นอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับแต่เกมในที่นี้เนี่ยแปลความออกมาได้ว่า ฉันติดโควิดรอบนี้ฉันติดฉันไม่รอดนะครับตำรวจจับแพะเอ๊ะอยู่ดีๆตำรวจจะไปจับแพะ ก็ไม่น่าใช่นะครับการอ่านนี่ครับเนี่ยครับความสำคัญของการอ่านแปลความนะครับแปลความได้ว่าแพะนี่คืออ่า เรียกว่าเป็น ผู้ที่ ผู้ที่ไม่ได้ผิดนะครับแต่ตำรวจ ตำรวจไปจับมาคิดว่าเป็นนักโทษนะครับอธิบายอย่างนี้เนาะอ่าต่อไปครับ เมื่อกี้จบแล้วนะครับการอ่านแปลความคือแปลตรงๆนะครับแปลตรงๆแปลความมันออกมานะครับว่ากระทิงดุกระทิงเนี่ยหมายถึงทีมชาติอะไรนะครับ ต่อมาครับการอ่านตีความนะครับตีความเนี่ย คือการอ่านที่ผู้อ่านจะต้องใช้ความคิดพิจารณาสาระสำคัญของเรื่องว่าผู้เขียนมีเจตนาใดนะครับมีเจตนาใดนะครับการอ่านตีความมีหลักเกณฑ์ในการอ่านดังนี้ครับ หนึ่งเลยคือต้องอ่านเรื่องที่จะตีความให้ละเอียด ครูจะบอกว่าคุณครูจะบอกว่าทุกการอ่าน ต้องอ่านอย่างละเอียดอ่านแบบคร่าวๆไม่ได้นะครับต้องอ่าน อ่านแบบละเอียดถี่ถ้วนนะครับสองพยายามคิดหาเหตุผลและใคร่ครวญอย่างรอบคอบนะครับคิดหาเหตุผลว่าเอ๊ะส่วนไหนมันสัมพันธ์กันมีเหตุมีผลอะไรนะครับสามพยายามทำความเข้าใจถ้อยคำหรือสังเกตบริบทอันนี้สำคัญมากครับทำความเข้าใจถ้อยคำบางครั้งผู้เขียนนะครับใช้คำศัพท์ที่ไม่ได้ต้องการสื่อความหมายตรงๆเราต้องไปตีความนะครับทำความเข้าใจนะครับว่าถ้อยคำนี้คำศัพท์นี้เนี่ยผู้เขียนเขาหมายถึงอะไรหรือจะสังเกตได้จากบริบทครับบริบทคือข้อความแวดล้อมนะครับบริบทคือข้อความแวดล้อมคำศัพท์นั้นๆนะครับ ข้อที่สี่ต้องระลึกไว้เสมอครับว่าการตีความไม่ใช่การถอดคำประพันธ์นะครับ ห้า การเขียนเรียบเรียงถ้อยคำที่ได้จากการตีความนั้นต้องมีความหมายที่ชัดเจน อันนี้เน้นนะครับต้องมีความหมายชัดเจนนะครับ และหกครับการตีความไม่ว่าจะเป็นการตีความเนื้อหาหรือน้ำเสียงของผู้เขียนก็ตาม เป็นการตีความตามความรู้และจากประสบการณ์ของผู้ตีความเองเพราะฉะนั้นการตีความจะแตกต่างกันได้ไหมครับสมมุติมีบทอ่านอยู่หนึ่งบทนะครับแตกต่างกันได้นะครับทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความรู้ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของผู้ตีความนะครับอย่างเช่นกระทิงดุถล่มคอสตาริกาเจ็ดต่อศูนย์นะครับเมื่อกี้เราแปลความไปแล้วเนาะว่ากระทิงเนี่ยคือสเปนนะครับแล้วก็มาตีความดูคำนี้ครับดุกับถล่มครับ แล้วก็ดูเจ็ดต่อศูนย์ครับอ๋อเราก็มาตีความได้ว่าสเปนเนี่ยนะครับชนะ ยิงลูกยิงประตูเข้าไปถึงเจ็ดประตูด้วยกันนะครับถล่มถล่มนี่ก็คือแบบว่าเจ็ดต่อศูนย์อ่ะมันเยอะเนาะอันนี้คือการตีความนะครับในลำดับต่อไปนะครับการอ่านขยายความ การอ่านขยายความคือการขยายความคิดโดยใช้จินตนาการ ให้กว้างขวางลึกซึ้งจากข้อเท็จจริงที่มีอยู่ จนสามารถคาดคะเนพยากรณ์ หรือประเมินเป็นข้อสรุปได้การอ่านขยายความสามารถทำได้หลายวิธีดังนี้ หนึ่ง การกล่าวถึงสาเหตุและผลที่สัมพันธ์กันนะครับ สอง การยกตัวอย่างหรือข้อเท็จจริงมาประกอบเนื้อเรื่องเดิม สาม การอธิบายสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นเพิ่มเติมขึ้นมานะครับหรือ สี่ การคาดคะเนสิ่งที่น่าจะเป็นหรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป ห้า การขยายความโดยการให้คำนิยามหรือคำจำกัดความการขยายความโดยการเปรียบเทียบอาจจะเป็นการเปรียบเทียบความเหมือนหรือความต่างก็ได้นะครับเพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจชัดเจนขึ้นนะครับทีนี้เรามาดูกันเรามาลองขยายความกระทิงดุถล่มคอสตาริกาเจ็ดต่อศูนย์ เรา แปลความแล้วว่าสเปนนะครับกระทิงดุคือสเปนเนาะดุถล่มเนี่ยเจ็ดต่อศูนย์เนี่ยโอ้โห ยิงไปตั้งเจ็ดประตูเนาะตีความชนะเราก็ตีความได้ว่า สเปนเนี่ย เล่นดีมากคอสตาริกาเนี่ยเล่นไม่ดีเลยเพราะจากการที่เจ็ดต่อศูนย์เนาะแล้วเราก็มาขยายความต่อว่าอ๋อตอนนี้ทีมชาติสเปนนะกับคอสตาริกาเนี่ยเขากำลัง แข่งฟุตบอลโลกอยู่เนาะเป็นรอบแรกนะครับก็พอเจอกันสเปนก็ ชนะคอสตาริกาไปถึงเจ็ดประตูต่อศูนย์เนี่ยคือจากที่ อ่านมาเนาะขยายความนะครับสเปนเนี่ยเป็นทีมชาติที่แข็งแกร่งกว่าคอสตาริกาเนาะในอดีตก็มีประวัติศาสตร์ของการฟุตบอลของเขาเนี่ยเขาเคยเข้ารอบลึกๆนะครับ เนี่ยก็มาเจอกับคอสตาริกาจัดไปซะเจ็ดเม็ดนะครับ ก็มีความเป็นไปได้นะครับที่ สเปนเนี่ยอาจจะเข้ารอบลึกๆต่อไปข้างในได้อีกนะครับเพราะจากฟอร์มการเล่นตั้งเจ็ดประตูต่อศูนย์นะครับก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าปีนี้ ฟุตบอลโลก ทีมที่ ได้ถ้วยไปอาจจะเป็นสเปนก็ได้ครับอันนี้เป็นการอ่านแบบขยายความนะครับ โอเคนะครับ มันเป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องกันเนาะต้องแปลความก่อนแปลความแปลคำแปลคำแปลความนะครับ หลังจากนั้นเราต้องตีความว่าผู้เขียนมีเจตนาอะไรนะครับอย่าง เมื่อกี้นะครับทีมชาติสเปนเขาใช้กระทิงดุถล่มคอสตาริกาเจ็ดต่อศูนย์เนี่ยตัวนี้น่าจะเป็นข่าวเนาะเจตนาของผู้เขียนคือต้องการสื่อให้เห็นว่าโหทีมชาติสเปนเนี่ย เล่นดีมากนะครับแล้วการขยายความก็อย่างเมื่อกี้นะครับที่ครูใส่จินตนาการใส่การคาดคะเนใส่การขยายความเข้าไปนะครับ ทีนี้ในส่วนที่สองครับเรื่องที่สองนะครับจบไปแล้วนะครับเมื่อกี้การอ่านแปลความตีความขยายความทีนี้อีกเรื่องหนึ่งครับการอ่านเพื่อคาดคะเนเหตุการณ์และประเมินค่าครับ ทีนี้การอ่านเพื่อคาดคะเนเหตุการณ์เนี่ยหมายถึงอะไร หมายถึงการอ่านเพื่อจำแนกประเภทเปรียบเทียบความต่างของข้อมูลแล้วตีความระบุแนวคิดและข้อสันนิษฐานนะครับมีหลักการอ่านเพื่อคาดคะเนเหตุการณ์ดังนี้ครับ ทบทวนพิจารณาเหตุการณ์หรือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นว่าเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการใดนะครับ ถัดมาครับระบุเหตุการณ์หรือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นว่าอยู่ในขั้นตอนใดของกระบวนการนะครับสไลด์ต่อไปครับ การอ่านเพื่อประเมินค่าหมายถึงการอ่านเพื่ออธิบายงานในแง่มุมต่างๆเช่นในด้านเนื้อเรื่องเป็นอย่างไร ในด้านความคิดเห็นเป็นอย่างไรด้านทำนองการแต่งเป็นอย่างไรนะครับแล้ววินิจฉัยงานเขียนนั้นว่าเป็นงานเขียนที่เขียนดีหรือเขียนไม่ดีนะครับ ทีนี้การอ่านเพื่อประเมินค่า นอกจากจะได้รับความรู้ความสนุกสนานเพลิดเพลินแล้วนะครับยังได้รับข้อคิดมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันอีกด้วยครับ ทีนี้ มีเน้นนิดนึงครับ ผู้อ่านที่ดีนะครับควรแยกแยะระหว่างข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นได้นะครับคือในการอ่านบทอ่านหรืองานเขียนอะไรก็ตามผู้เขียนนะครับมักจะสอดแทรกข้อคิดเห็นลงไปด้วยเราต้องวิเคราะห์จำแนกแยกแยะให้ออกนะครับว่า ข้อความใดเป็นข้อเท็จจริงและข้อความใดเป็นข้อคิดเห็นครับ หลักนะครับหลักการอ่านเพื่อประเมินค่ามีดังนี้ครับ หาข้อดีและข้อบกพร่องของงานเขียนได้นะครับ ดีอย่างไรนะครับโอ้ให้ข้อคิดดีมากเลยแต่มีการใช้คำฟุ่มเฟือยตรงนี้เป็นข้อบกพร่องอย่างนี้เป็นต้นนะครับ พิจารณารูปแบบคำประพันธ์และกลวิธีการแต่งว่าเอ๊งานเขียนที่เราอ่านเนี่ยนะมีรูปแบบคำประพันธ์เป็นรูปแบบไหนเป็นร้อยแก้วหรือเป็นร้อยกรองเอ๊ะเป็นร้อยกรองแล้วเป็นร้อยกรองชนิดใดเป็นโคลงหรือเป็นฉันหรือเป็นกาบนะครับเอ๊ะหรือเป็นความเรียงธรรมดานะครับแล้วก็ต้องมาดูว่ากลวิธีการแต่งเป็นอย่างไรนะครับ พิจารณาส่วนประกอบและเนื้อหาพิจารณาว่าส่วนประกอบครบไหมนะครับสมมุติถ้าเป็นอ่านอ่านเรียงความสักเรื่องหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องดูว่ามีส่วนประกอบของเรียงความครบถ้วนไหมนะครับแล้วก็มาพิจารณาเนื้อหานะครับ พิจารณาภาษาที่ใช้ภาษาที่ใช้เนี่ยเราควรดูไปถึงในระดับของคำเลยนะครับใช้คำเป็นอย่างไรใช้ถ้อยคำเป็นอย่างไรใช้ประโยคเป็นอย่างไรบทสนทนาเป็นอย่างไรเราต้องพิจารณาขนาดนั้นเลยนะครับ แล้วก็พิจารณาคุณค่าของงานเขียนนะครับตรงนี้ครับพิจารณาคุณค่าครับเมื่อกี้เราพิจารณาสิ่งที่เป็นพื้นฐานตรงนี้ครับเราพิจารณาคุณค่าของงานเขียนแล้วว่าในด้านวรรณศิลป์เนี่ยมีความดีเด่นไหมเขียนดีไหมเนื้อหาสาระดีไหม ด้านสังคมสะท้อนสังคมไหมช่วยอะไรสังคมไหมจรรโลงสังคมไหมมีประโยชน์ต่อสังคมไหม และสุดท้ายครับการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน บทอ่านที่ดีข้อเขียนที่ดีงานเขียนที่ดีต้องสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ ถึงจะเรียกว่าเป็นงานเขียนที่มีประโยชน์และมีคุณค่าครับ ตัวอย่างการอ่านคาดคะเนและประเมินค่านะครับเป็นการอ่านประเมินค่าพระโอวาทของสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ ชื่อเดิมของท่านนะครับหม่อมราชวงศ์ชื่นนพวงศ์ครับ ทีนี้คุณครูจะ อ่านให้ฟังนะครับผู้ปกครองที่ไม่ตั้งอยู่ในศีลย่อมประพฤติทุจริต ทำให้ผู้อยู่ในปกครองเดือดร้อนด้วยอธรรม ปราศจากความเมตตากรุณา ฝ่ายผู้อยู่ในปกครองที่ปราศจากศีลเป็นคนชั่วเป็นผู้ร้ายก่อความเดือดร้อนต่างๆทั้งแก่ผู้อยู่ในปกครองด้วยกันและผู้ปกครองไม่เป็นอันประกอบอาชีพให้เจริญ เพราะฉะนั้น ศีลจึงจำเป็นสำหรับการอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะ ถ้าต่างตั้งมั่นอยู่ในศีล บ้านเมืองก็จะมีความสงบสุขราบคาบ ปราศจาก โจรภัยและทุจริตทั้งปวง ในวงเล็บธรรมจักษุ สไลด์ต่อไปครับ แนวทางการอ่านประเมินค่าพระโอวาทนะครับ รูปแบบนะครับ รูปแบบเมื่อกี้นี้นะครับ เป็นการนำเสนอโดยใช้ความเรียงร้อยแก้วนะครับ ก็คือเป็นข้อเขียนเป็นความเรียงธรรมดานั่นเองนะครับ ส่วนประกอบของเนื้อหานะครับ มีความน่าเชื่อถือและเนื้อหานะครับ เกี่ยวข้องกับผู้ปกครองและผู้ที่อยู่ใต้ปกครองที่ไม่ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรม บ้านเมืองย่อมเดือดร้อนครับ รูปแบบของภาษาที่ใช้ ใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย สามารถนำไปใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้เนี่ยครับที่คุณครูบอกว่าสามารถงานเขียนที่นำไปใช้ได้เนี่ยมีประโยชน์และคุณค่าครับ คุณค่าของงานเขียนชิ้นนี้ก็คือ ถ้าเราทุกคนตั้งมั่นอยู่ในศีล บ้านเมืองก็จะมีแต่ความสงบสุข ปราศจากการทุจริต ซึ่งพระโอวาทนี้นะครับ สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงครับ มารยาทในการอ่านครับ มารยาทในการอ่าน หนึ่ง ให้ความเคารพต่อเอกสารที่อ่าน ไม่ขูด ไม่ขีด ไม่ลบ ไม่ทำนะครับ สมมุติเราไปในห้องสมุดเนาะ ไปยืมสมุดไปยืมหนังสือมา แล้วเอาดินสอเนี่ยขีดเส้นใต้ เน้นตรงนั้นตรงนี้ไม่ได้นะครับ ต้องให้ความเคารพต่อเอกสารที่อ่านนะครับ เก็บให้เป็นระเบียบ ปฏิบัติตามกฎกติกามารยาทอย่างเคร่งครัด เขามีกฎกติกาอย่างไรเราต้องปฏิบัติตามนะครับ ไม่ส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่นนะครับ สมมุติเราอยู่ใน สถานที่ที่มีคนอ่านหนังสือกันเยอะๆ เราจะไม่อ่านออกเสียงนะครับ เป็นการรบกวนผู้อื่นเนาะ อ่านในใจนะครับ ไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่น คืออะไร คือไม่อ่านจดหมาย หนังสือ หรือสมุดบันทึกส่วนตัวก่อนได้รับอนุญาต ถ้าปรับให้เข้าปัจจุบันก็คือไม่อ่านข้อความในแชทใน inbox ของเพื่อนนะครับ โดยไม่ได้รับอนุญาต ในแชทไลน์อย่างเงี้ย เพื่อนเปิดอ่านอยู่ก็ไม่ชะเง้อไปมองอย่างเงี้ยไม่เอานะครับ ไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่นครับ ครับ นักเรียนครับ การอ่านเนี่ยครูขอเน้นย้ำเลยนะครับ ว่าเป็นเครื่องมือสำคัญในการศึกษาหาความรู้ ไม่เฉพาะวิชาภาษาไทยนะครับ เพราะในการศึกษาหาความรู้วิชาต่างๆ หรือไม่ต้องเป็นวิชาก็ได้ ความรู้นอกห้องเรียนเนี่ยล้วนแต่ใช้การอ่านทั้งนั้นนะครับ ดังนั้นผู้อ่านที่ดีต้องมีมารยาทเพื่อเป็นการอ่านที่มีประสิทธิภาพอย่างแท้จริง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องการอ่านวินิจสารครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education